สวัสดีค่ะ นางสาววยากร รสหอม B6514679 นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องระบบรวบรวมน้ำเสีย และระบบระบายน้ำฝนของชุมชนค่ะ เราจะยกตัวอย่างนะคะในการออกแบบท่อหมายเลข 10 นะคะ โดยค่าอุบัติฝนก็คือมันจะเป็นพื้นที่ที่บริการส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเขตที่พักอาศัย โดยจะกำหนดรูเชิญไว้ที่ 5 ปีนะคะ แล้ว 2 จะมีเวลารวมตัวของน้ำท่า หรือว่า TC ก็คือเวลาที่น้ำท่าจะไหลจากจุดไกลสุดเข้าสู่ท่อ หรือว่า T0 บวกอยู่กับเวลาที่น้ำไหลเข้าท่อจนถึงจุดที่พิจารณา TD ค่ะ ก็จะมีสูตร T0 เท่ากับ 0.067 N หารอยู่กับ S ยกกำลัง 0.467 นะคะ โดย N ก็คือสัมประสิทธิ์ของการไหลจะเท่ากับ 0.1 ค่ะ ส่วน L ก็คือระยะทางที่ไกลที่สุดของพื้นที่ที่ระบาย แล้วก็ S ก็คือความลาดชันของพื้นที่ค่ะ สูตรของความเร็วการไหลน้ำในท่อระบายน้ำนะคะ หรือก็คือ V เท่ากับ R ยกกำลัง2ส่วน3คูณอยู่กับ S ยกกำลัง1หาร2ทั้งหมดหารด้วย N ค่ะ ซึ่ง N ก็คือสัมประสิทธิ์ของความหยาบผิวแมนนิงจะอยู่ที่ 0.015 เนื่องจากเป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ S ก็คือความลาดชันของท่อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ความเข้มของฝน intensity นะคะ ก็คือจากข้อมูลน้ำฝนของท้องถิ่นนั้น โดยจะมีความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มฝนกับช่วงเวลาที่ฝนตกที่เป็นค่าอุบัติฝนต่างๆ โดยกรณีที่ค่าอุบัติฝนเท่ากับ 5 ปีนะคะ โดยจะมี TC ที่คำนวณไว้อยู่ที่ 26.6 มิล ได้ intensity เท่ากับ 114 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยกราฟของเราจะกำหนดที่แกน x จะเป็นช่วงเวลาของฝน โดยจะเป็นหน่วยของนาที จะได้ที่ 26.6 เราจะลากขึ้นไปจนชนกับเส้นกราฟ แล้วก็ลากมาทางการแกน y จะได้ที่ 114 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะ 4 อัตราการไหลน้ำท่าสูงสุดหรือว่า QR โดยจะมีสูตรอยู่ว่า Q เท่ากับ C คูณ I คูณ A โดย Q ก็คืออัตราการไหลน้ำท่าสูงสุด C ก็คือสัมประสิทธิ์น้ำท่าอยู่ที่ 0.35 I ก็คือความเข้มข้นของฝนค่ะ A คือพื้นที่ระบายน้ำอยู่ที่ 10,000 ตารางเมตร 5 นะคะ อัตราการไหลของน้ำเสีย DWF หรือว่า Qmax นั่นเองค่ะ โดยอัตราการไหลรายวันเฉลี่ยในช่วงหน้าแล้ง และอัตราการไหลรายวันชั่วโมง สูงสุดในช่วงหน้าแล้งของท่อระบายน้ำจะคำนวณได้ดังนี้ค่ะ โดยเราจะเอาจำนวนประชากรสะสมในปีเป้าหมายของท่อจะอยู่ที่ 500 ปี 500 คน แล้วก็อัตราการใช้น้ำปีที่เป้าหมายอยู่ที่ 200 ลิตรต่อคนต่อวัน อัตราการเกิดน้ำเสียอยู่ที่ 0.8 ของอัตราการใช้น้ำ อัตราการรั่วซึมเข้าท่ออยู่ที่ 0.2 ของอัตราการเกิดน้ำเสีย อัตราการไหลรายวันเฉลี่ยปีเป้าหมาย DWF จะมีค่าเท่ากับอัตราการเกิดน้ำเสียบวกอยู่กับอัตราน้ำรั่วซึมเข้าท่อค่ะ เมื่อเราแทนค่าทั้งหมดแล้วเราจะได้ค่าเท่ากับ 96,000 ลิตรต่อวัน หรือว่าแปลงหน่วยแล้วจะเท่ากับ 0.01 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ โดยจะมีอัตราการไหลรายชั่วโมงสูงสุดในช่วงหน้าแล้ง Qmax ต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ 1.8 คูณอยู่กับ DWF โดย DWF เท่ากับ 0.011 ลูกบาศก์เมตรต่อวิ เมื่อคูณกันแล้วจะได้ค่าเท่ากับ 0.02 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ 6 นะคะ อัตราการไหลแบบ QD ก็คือเป็นอัตราการไหลแบบท่อรวม โดยค่า QD อ่ะจะเท่ากับอัตราการไหลน้ำท่าสูงสุดบวกกับอัตราการไหลรายชั่วโมงสูงสุดในช่วงหน้าแล้งในปีเป้าหมาย หรือจะเท่ากับ QD เท่ากับ QR บวกอยู่กับ Qmax ชั่วโมงค่ะ โดยอัตราการไหลแบบท่อระบายหมายเลข 10 จะอยู่ที่ 0.11 บวกกับ 0.02 ลูกบาศก์เมตรต่อวิ จะได้ค่าเท่ากับ 0.113 ลูกบาศก์เมตรต่อวิค่ะ 7 นะคะ การออกแบบขนาดและความลาดชันของท่อ เราจะกำหนดให้ท่อระบายน้ำเท่ากับ 10 มี diameter เท่ากับ 0.6 แล้วก็ความชันหรือว่า slope เท่ากับ 1 ต่อ 1,000 โดยเมื่อเราเช็คความเร็วในการไหลของท่อแล้ว เราจะกำหนดให้ความเร็วต่อวินาทีเท่ากับ 0.6 และความเร็ว max ที่สุดก็คือ 3 ลูกเมตรต่อวินาทีค่ะ โดยในกรณีที่น้ำไหลเต็มท่อ เราจะมีความเร็วในการไหลเท่ากับ 0.6 เมตรต่อวินาที โดยพื้นที่หน้าตัดของท่อ จะมีสูตรอยู่คือพายคูณอยู่กับ d กำลังสองทั้งหมดหาร 4 ค่ะ เมื่อเราแทนค่าแล้วจะได้ค่าเท่ากับ 0.28 ลูกบาศก์เมตรค่ะ อัตราการไหลเต็มท่อ QF เท่ากับ V คูณอยู่กับ A V มีค่าเท่ากับ 0.6 คูณอยู่กับ 0.28 ที่หามาได้ตอนแรกนะคะ เราจะมีค่าเท่ากับ 0.16 ตารางเมตรต่อวินาทีค่ะ ต่อมานะคะคือตารางขนาดและความลาดชันของท่อระบายน้ำในสไลด์นะคะก็จะเห็นว่าในหมายเลขที่ 14 จะมีจากจุดที่ 15 ถึงจุดที่ 16 ต่อมานะคะ การออกแบบท่อดักน้ำเสียแบบ W1 ก็คือเราจะอันดับแรกเราต้องรู้อัตราการไหลการออกแบบของ Q Design โดยเราจะกำหนดให้ 3 DWF เป็นเกณฑ์ของประเทศไทยนะคะ โดย DWF จะมีค่าเท่ากับอัตราการเกิดน้ำเสียบวกกับอัตราน้ำรั่วซึมเข้าท่อ โดยจะมีจำนวนประชากรสะสมในปีเป้าหมายของท่อเท่ากับ 4,960 คน อัตราการใช้น้ำปีเป้าหมายเท่ากับ 200 ลิตรต่อวันต่อคน และอัตราการเกิดน้ำเสียอยู่ที่ 0.8 ของอัตราการใช้น้ำ อัตราน้ำรั่วซึมเข้าท่ออยู่ที่ 0.2 ของอัตราการเกิดน้ำเสีย และ DWF นะคะ ก็จะมีสูตรเท่ากับอัตราการเกิดน้ำเสียบวกกับอัตราน้ำรั่วซึมเข้าท่อ เมื่อแทนค่าแล้วจะมีค่าเท่ากับ 0.011 ตารางเมตรต่อวินาทีค่ะ โดย 2 อัตราไหลในปีปัจจุบัน เราจะสมมุติปีปัจจุบันที่มีจำนวนประชากร 70% ของปีเป้าหมาย โดยอัตราการใช้น้ำในปีปัจจุบันจะอยู่ที่ 180 ลิตรต่อวันต่อคนค่ะ เมื่อแทนค่าแล้วจำนวนประชากรสะสมในปีปัจจุบันจะเอา 4,960 คนมาคูณอยู่กับ 0.7 เพราะว่าเป็น 70%ค่ะ จะได้เท่ากับ 3,472 คน เมื่อเราแทนค่า DWF เท่ากับอัตราการเกิดน้ำเสียบวกกับอัตราน้ำรั่วซึมเข้าท่อ จะมีค่าเท่ากับ 599,962 ลิตรต่อวัน หรือว่า 600 ลูกบาศก์เอ้ย600 ตารางเมตรต่อวันค่ะ โดย 3 นะคะ เมื่อเราออกแบบขนาดและความลาดของท่อ เราจะได้ diameter เท่ากับ 0.4 เมตร slope เท่ากับ 1 ต่อ 200 โดยเราจะตรวจสอบ Vmax โดยความเร็วของการไหลในท่ออัตราไหลสูงสุด หรือว่าหน้าฝนในปีเป้าหมายค่ะ โดยที่เราจะตรวจสอบ Qmax ต่อชั่วโมง โดยอัตราไหลรายวันชั่วโมงสูงสุดในหน้าแล้งในปีปัจจุบันค่ะ 3.1 นะคะ ในกรณีที่น้ำไหลเต็มท่อ เราจะใช้สูตร V เท่ากับ R ยกกำลัง2หาร3คูณอยู่กับ S 1ยกกำลัง1หาร2ทั้งหมดหาร n ค่ะ เมื่อเราแทนค่าแล้วเราจะได้ค่า r เท่ากับ 0.1 เมตรค่ะ โดย slope ของท่อที่อัตรา 1 ต่อ 200 เท่ากับ 0.05 แล้วก็ n ก็คือสัมประสิทธิ์ความหยาบของผิวแมนนิงจะเท่ากับ 0.015 ค่ะ เนื่องจากเป็นผิวท่อคอนกรีตเสริมเหล็ก เมื่อเราแทนค่าแล้วนะคะ เราจะได้A ที่เป็นสูตรพื้นที่หน้าตัดก็คือพายคูณ d กำลังสองทั้งหมดหาร 4 จะมีค่าเท่ากับ 0.125 ลูกบาศก์เมตร เรามาแทนในสูตรของ QF นะคะ จะเท่ากับ 0.128 ตารางเมตรต่อวินาทีค่ะ ส่วนในกรณีที่ 2 นะคะ ก็คือกรณีที่มีอัตราไหลสูงสุดในปีเป้าหมาย จะมี Q design เท่ากับ 0.033 ตารางเมตรต่อวินาที โดยเราจะเอา Q ทั้งหมดหารด้วย QF จะมีค่าเท่ากับ 0.26 ค่ะ แล้วเราก็จะนำค่า D มาหารกับ determine ได้เท่ากับ ขออภัยค่ะ diameter จะได้เท่ากับ 0.36 แล้วก็ จะได้ว่าระดับน้ำในท่อจะมีค่าเท่ากับ 0.4 เมตร คูณอยู่กับ 0.36 ก็แปลว่า ระดับน้ำในท่อจะมีค่าเท่ากับ 0.14 เมตรค่ะ ต่อมานะคะ ท่อและการต่อเชื่อม ท่อแต่ละชนิด โดยท่อที่นิยมใช้รวบรวมน้ำเสียก็คือท่อกลม โดยเราจะพิจารณาการเลือกใช้ท่อโดยการคุณสมบัติ ทาง ลักษณะทางเคมีกายภาพของน้ำหรือว่าการป้องกันการกัดกร่อนหรือว่าอายุการใช้งานของท่อค่ะ โดยชนิดและขนาดของท่อ ก็ต้องมีจำหน่ายภายในประเทศด้วยค่ะ แล้วก็ราคาและงบประมาณในการ เดินระบบของท่อด้วยค่ะ แล้วก็ท่อต้องสามารถ รับแรงกดดันจากน้ำหนักได้ค่ะ โดยต้องมีสัมประสิทธิ์การเสียดทานและสัมประสิทธิ์ความขรุขระของผิวท่อที่ดีด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นตารางชนิดและการใช้งานของท่อแต่ละชนิดในการรวบรวมน้ำฝน ก็จะมีท่อซีเมนต์ใยหิน ท่อเสริมใยแก้ว ท่อเหล็ก ท่อคอนกรีต ท่อดินเผาเคลือบ ท่อ HDPE ซึ่งจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยเราจะยกตัวอย่างการใช้ท่อ PVC นะคะ ก็คือท่อ PVC เนี่ยจะมีความเชื่อมต่อและ แหวนยาง ซึ่งจะท่อคล้ายกับ ท่อเสริมคอนกรีตเหล็กแบบปากระฆังนะคะ ซึ่งถ้าเป็นท่อแบบมีแรงดันสามารถต่อด้วยหน้าจานเพื่อต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ประกอบท่อแล้วก็ประตูน้ำได้ค่ะ ต่อมานะคะคือท่อ HDPE ก็คือจะเชื่อมต่อด้วยความร้อน โดยการชนปลายท่อทั้งสองด้าน ให้มีความร้อนแก่ปลาย แล้วก็จะให้ปลายท่อชนกันแล้วก็หลอมละลายติดกันค่ะ โดยสามารถต่อด้านหน้าจานได้เช่นเดียวกันกับท่อเสริมใยแก้ว แล้วก็ท่อ PVC ค่ะ ต่อมานะคะ แรงกดท่อก็คือจะมีความสำคัญในการเลือกประเภทของท่อ แล้วก็แรงกดจะเกิดจากน้ำหนักของดินในการคุมท่อแล้วก็น้ำหนักจร อย่างเช่นอาจจะเป็นน้ำหนักของรถยนต์หรือว่าน้ำหนักของดินหน้าดินค่ะ ในการหาแรงกดจะขึ้นอยู่กับวิธีการติดตั้งท่อด้วยค่ะ ต่อมานะคะ บ่อตรวจหรือว่า manhole ก็คือเราจะมี diameter ของท่อ เป็น ระยะห่างของ manhole ที่ถูกกำหนดไว้ตามตารางนี้เลยค่ะ ถ้าน้อยกว่า 600 มิลลิเมตร ระยะห่างของ manhole ต้องไม่เกิน 100 เมตร แต่ว่าถ้ามากกว่า 1,200 มิลลิเมตร จะต้องมีระยะห่าง manhole มากกว่า 100 เมตร 120 เมตรค่ะ ต่อมานะคะ โดย manhole เนี่ยจะมีรูปร่างของหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ถ้าเป็นแบบบ่อกลม เราจะสามารถรับแรงกดดันด้านข้างของดินได้ดีกว่า แล้วก็ผิวบ่อตรวจจะมีความหนาน้อยกว่าแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทุกทิศทาง แล้วก็ก้นของ manhole เนี่ยจะทำเป็นรูปตัวโค้งตัว U เพื่อลดความเสียดทาน แล้วก็ทำให้มีการไหลอย่างราบรื่นและสม่ำเสมอของเส้นท่อค่ะ ฝาปิดบ่อตรวจ ก็คือฝาปิดของ manhole เนี่ยเราอะจะสามารถ สะดวกได้ก็ต่อเมื่อต้องรู้ diameter ต้องไม่น้อยกว่า 600มิลลิเมตรซึ่ง 600มิลลิเมตรต้องมีระยะห่าง ไม่เกิน 100 เมตรนั่นเองค่ะ โดยฝาปิดของบ่อตรวจเนี่ยต้องมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถ รับแรงกด แล้วก็แรงกระแทกได้ดีค่ะ แล้วก็มีความพอดีต่อระยะของฝาและกรอบของบ่อตรวจ แล้วก็สามารถซ่อมแซมได้ง่าย ปลอดภัยไม่รั่วลื่น ไม่ลื่นไหล แล้วก็ไม่หลุดง่ายค่ะ ซึ่งต้องมีน้ำหนักมากเพื่อว่ากัน คนเปิดเล่นต้องมี 45-70 กิโล แล้วก็ต้องทำด้วยเหล็กหรือว่าเหล็กกล้า ควรจะออกแบบเป็นฝากลมแล้วก็มีความแข็งแรง อันนี้ก็จะเป็นตารางของ diameter ของท่อนะคะ ถ้า ช่วงที่น้อยกว่า 0.6 เมตร ควรจะมีความกว้าง 1.2 เมตร แล้วก็ความยาว 1.2 เมตร แต่ว่าถ้าเป็นช่วงตั้งแต่ 0.6 ถึง 0.8 เมตร จะมีความกว้างเท่ากับ 1.4 แล้วก็ความยาวเท่ากับ 1.2 ความยาวจะเท่าๆกันในทุกๆ diameter เลยค่ะ ในบ่อตรวจแบบ ลดระดับ ในกรณีที่ท่อเข้าและท่อออกมีบ่อตรวจที่ความแตกต่างกันระดับความสูงที่ 0.5 เมตร เราจะสามารถทำได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ เพื่อระดับเพื่อลดให้สะดวกต่อการปฏิบัติงานในระบบบ่อ แล้วก็รวมถึงป้องกันกลิ่นจากแก๊ส ไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่คายตัวออกมาจากน้ำที่อาจจะก่อกลิ่นเหม็นและเป็นสารพิษได้ค่ะ หลุมรับน้ำ Catch basin นะคะ ก็คือคล้ายกับบ่อตรวจ แต่ว่าจะเป็นท่อออกมาจากหลุมรับน้ำได้สูงกว่าก้นบ่อทำให้น้ำขังอยู่ในบ่อตลอดเวลาได้ค่ะซึ่งมีหน้าที่ในการ ดักกวนทรายที่ปนเปื้อนมากับน้ำแต่ว่าต้องมีการขุดลอกเพื่อความถี่ ใน สภาพท้องถิ่นแต่ละแห่ง อย่างเช่นขนาดหลุมรับน้ำหรือว่าความถี่ในการล้างถนน หรือว่าอาจจะใกล้กับชายถนน ซึ่งในการขุดลอกมีค่าใช้จ่ายสูงมากค่ะ และยังเป็นช่องทางในให้น้ำฝนไหลเข้าสู่ท่อระบายน้ำฝนรวมด้วยค่ะ ต่อมานะคะบ่อผันน้ำแบบ Combine Sewer Overflow นะคะ คือคล้ายกับบ่อตรวจ แต่ภายในบ่อเวลาน้ำฝนล้นออกมาก็จะมีอุปกรณ์ในการผันน้ำเสียปนน้ำฝนส่วนเกินที่ระบายสู่ท่อระบายน้ำทิ้งได้ดีกว่าค่ะ โดยเราจะพิจารณาในการออกแบบบ่อผันน้ำก็คือในกรณีที่ฝนตกเราต้องรวบรวมน้ำเข้าท่อดักน้ำเสียตาม flow design ของท่อดักน้ำเสีย แล้วก็จะมีฝายน้ำล้นเพื่ออุปกรณ์แบ่งน้ำเพื่อรองรับ flow ในค่าของอุบัติฝนที่จะออกแบบมา แล้วก็ตำแหน่งของบ่อพันน้ำน้ำเสียควรจะอยู่ใกล้กับบริเวณจุดระบายน้ำทิ้งด้วยค่ะ แล้วก็ภายในบ่ออาจต้องมีการดักตะแกรงขยะที่ระยะห่างซิกตะแกรงไม่เกิน 5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ยกตัวอย่าง ก็จะมีวาล์วแบบปากเป็ด แล้วก็ประตูกระดกค่ะ ส่วนท่อลอดนะคะ ท่อลอดจะเป็นกรณีที่ท่อน้ำรวบรวมน้ำเสียต้องผ่านสิ่งกีดขวาง อย่างเช่นแม่น้ำคลองถนนต้องใช้ท่อลอด โดยเราจะพิจารณาการออกแบบโดยการทำงานภายใต้แรงดัน ต้องใช้ท่อที่สามารถรับแรงดันได้ดี อย่างเช่นคอนกรีตเสริมเหล็ก หรือว่าท่อลอดควรจะมีน้ำหนักมากพอเพื่อป้องกันการลอยตัว เนื่องจากแรงยกตัวของน้ำใต้ดินค่ะ แล้วก็การล้างท่อ จะทำได้ยากหากออกแบบด้วยความเร็วต่ำสุดของท่อลอดอย่างน้อยไม่เกิน 0.9 เมตรต่อวินาทีค่ะ ควรจะออกแบบมากกว่า 1 ท่อเพื่อง่ายต่อการออกแบบความเร็วการไหลในท่อ ไม่น้อยกว่าความเร็วต่ำสุดในทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเกิดตะกอนหรือเปล่า แล้วก็ท่อลอดไม่ควรมีขนาดไม่ต่ำกว่า 150-200 มิลลิเมตรค่ะ ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ